เข้าสู่ช่วง รู้หรือไม่ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า ทวีปอเมริกาเหนืออยู่บริเวณใด ลองดูภาพนะคะ และลองสังเกตดู เฉลยค่ะ นักเรียนเห็นวงกลมที่คุณครูวงไว้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นบริเวณที่มีทวีปอเมริกาเหนืออยู่ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อพัฒนาการของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ภูมิภาคของทวีปอเมริกาเหนือแบ่งตามสภาพทางสังคมเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือ 1. แองโกลอเมริกา 2. ลาตินอเมริกา และประชากรในกลุ่มประเทศของแองโกลอเมริกาส่วนใหญ่นะคะ เป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษค่ะ ประชากรในกลุ่มลาตินอเมริกาส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลทางเชื้อสายและวัฒนธรรมมาจากสเปน โปรตุเกส กลุ่มประเทศแองโกลอเมริกาประกอบด้วย สหรัฐอเมริกา แคนาดา กลุ่มประเทศลาตินอเมริกาประกอบด้วยเม็กซิโก ประเทศหมู่เกาะต่างๆ ส่วนที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาทวีปอเมริกาเหนือนะคะ หัวข้อหลักของเราก็คืออาณาเขต 1. ทิศเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติก 2. ทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก 3. ทิศตะวันออกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก และสุดท้าย 4. ทิศใต้ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ มีคลองปานามาเป็นแนวแบ่งเขตทวีป ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ชายฝั่งด้านมหาสมุทรแปซิฟิก มีความราบเรียบ แต่ชายฝั่งด้านมหาสมุทรอาร์กติก และมหาสมุทรแอตแลนติก มีความเว้าแหว่ง เกิดเป็นอ่าว มีเกาะใหญ่น้อยจำนวนมาก พื้นที่ภายในทวีปมีทั้งแนวเทือกเขาสูง ที่ราบอันกว้างใหญ่ และที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งเมื่อทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มีดินแดนติดกับมหาสมุทรทั้งทางด้านตะวันออกและตะวันตก จึงส่งผลให้สะดวกต่อการติดต่อค้าขายทางทะเลกับประเทศต่างๆ และมหาสมุทรทั้งสองก็เป็นพรมแดนธรรมชาติที่ป้องกันการบุกรุกจากประเทศอื่นได้เป็นอย่างดี การที่ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มีแม่น้ำสายสำคัญอย่างเช่น แม่น้ำเซนต์ลอเรน แม่น้ำแมคเคนซี แม่น้ำมิสซิสซิปปี ทำให้มีประชากรตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่น ในบริเวณลุ่มแม่น้ำดังกล่าว และมีการส่งเสริมการเพาะปลูกและการเดินเรือขนส่งด้วย พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มีพื้นที่ตั้งแต่เขตทรอปิกขึ้นไปจนถึงเขตขั้วโลกเหนือ จึงมีเขตภูมิอากาศที่หลากหลาย ส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วยผลิตผลทางการเกษตร และมีแร่ธาตุนานาชนิด รวมทั้งป่าไม้ ซึ่งมีทั้งป่าไม้ผลัดใบ ป่าสน เป็นแหล่งที่มาของวัสดุก่อสร้างต่างๆ การทำกระดาษ และการทำเส้นใยสังเคราะห์อื่นๆ แล้วพบกันใหม่ในวิชาประวัติศาสตร์ คาบหน้าห้ามพลาดนะคะ